อะไรกันบ่ายสามคนงานมานั่งกินซาลาเปาเนี่ยนะ
ลุงโดนทำโทษอยู่ไม่ใช่เหรอตั้งใจจะให้ฉันโดนบอสดุใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับคุณบีมผมต้องกินยาเลยต้องหาอะไรรองท้องอะครับ
ฉันไม่สนหรอกนะว่าลุงจะเป็นยังไงหยดเกณฑ์แล้วไปทำงานฉันบอกให้ไปทำงาน แก่กะโหลกกะลาจริงๆ
Lovely Family TV
ระวังหน่อยสิเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่กินข้าวเลย
ขอโทษค่ะคุณบีม
ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะ แกโดน เฮ้ย ลง
ครับ
ลงมานี่ เห็นไหมว่าเก้าอี้มันเปื้อนเอาไปล้างเก็บเดี๋ยวนี้ ทำงานช่วยแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าว ดูสิแก่ก็แก่แรงก็ไม่มี ไม่รู้จะรับเข้ามาทำไม
เชิญค่ะบอส
บอส บอส
ลุง ลุง ลุงเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลุงนี่บอส ขอโทษครับบอส
ลงเก็บข้าวของแล้วออกมาจากไซต์งานนี้เดี๋ยวนี้
คุณบีมผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับคุณบีม
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะคุณบีม
คะคุณออมจะลงโทษเพิ่มเหรอคะ
เปล่า ลุงเขาไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องไล่เขาออกหรอก
เออแต่เขาทำบอสเจ็บนะคะ ต้องลงโทษนะคะคุณออม
เอาหน่า
ไล่เขาออกไป
อะไรนะคะบอส
ฉันไม่อยากเห็นหน้าคนงานคนนี้ไล่เขาออกไป
บอส
บอสคะ
จัดการด้วยนะคะคุณบี
ได้ค่ะ บอสคะ
อะไรเหรอคุณออม
หนูสงสารลุงเขาค่ะ
สงสาร คุณรู้เหรอว่านิสัยเขาเป็นยังไง ตัวตนของเขา เขาอาจจะเป็นคนจิตใจอำมหิตก็ได้ รู้หน้าไม่รู้ใจหรอกนะ
เออแต่ตอนนี้คนงานขาดนะคะบอส ให้โอกาสลุงเขาอีกครั้งได้ไหมคะ ถือว่าทำบุญนะคะบอส
ก็ได้
ขอบคุณค่ะบอส ขอบคุณค่ะ
อืม รีบตามฉันขึ้นไปล่ะ
ค่ะบอส ได้ค่ะ
ค่ะ พอรู้ว่าชะตาขาดมนุษย์ก็จะทำหน้าเศร้า มันเป็นเรื่องราวที่แต่งแต้มโดยธรรมชาติ มันก็เลยต้องเศร้า ออกไป
ครับคุณบีม
เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ
คุณออมคะ แต่มันเป็นคำสั่งบอสนะคะ คุณออมกล้าขัดคำสั่งบอสเหรอคะ
บอสเขาสั่งมาใหม่แล้ว ว่าไม่ให้ไล่ลุงเขาออก เธอกล้าขัดคำสั่งบอสเหรอ
ไม่กล้าค่ะ
ลุงไม่ตกงานแล้วนะลุง
ได้ทำงานต่อแล้วนะลุง
ขอบใจมาก
ไม่ต้องกินข้าว
น่าสงสารลุงเขานะเดียว คนแก่ไม่ได้กินข้าว ร่างกายจะไม่ไหวเอานะ
นั่นน่ะสิ ยิ่งแกมีโรคประจำตัวเยอะด้วย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
เอางี้ไหมหยกมีซาลาเปาเอาไปให้แกลองท้องก่อน
เออ ดียก ลุง ลุง กินยายังเนี่ย
ลุงยังไม่ได้กินข้าวเลย
ลุง เอาซาลาเปาหนูไปกินรองท้องก่อน แล้วรีบกินยาเร็ว
เดี๋ยวคุณบีมก็จะว่าเอาสิ
โอ้ยลุง เอาสุขภาพเราก่อน
นะลุง แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำงาน
ก็ได้ลูกขอบใจนะ
ลุงรออยู่นี่นะ เดี๋ยวหนูหยิบให้
อะไรกัน บ่ายสามคนงานมานั่งกินซาลาเปาเนี่ยนะ
เออ เดี๋ยวหนูไปจัดการให้ค่ะบอส
คุณบีม
ลุง ลุงโดนทำโทษอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วนี่บ่ายสามมานั่งกินซาลาเปาเนี่ยนะ ตั้งใจจะให้ฉันโดนบอสดุใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับคุณบีม ผมต้องกินยาเลยต้องหาอะไรรองท้องอะครับ
พวกเธอสองคนน่ะ
ครับ
ค่ะ
มานี่สิ
ครับ
ทำไมลุงเขามาพักเวลานี้ล่ะ เที่ยงไม่ได้พักเหรอ
อ๋อ พอดี
ยกเดี๋ยวก็ตกงานหรอก
เออ พอดี เออ คือว่า
ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าลุงจะเป็นยังไงหยดเกณฑ์แล้วไปทำงาน ฉันบอกให้ไปทำงาน แก่กะโหลกกะลาจริงๆ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณออม หนูจัดการแล้วค่ะบอส
เรียบร้อยเหรอ เธอยังมีความเป็นคนอยู่ไหม ฮะ ฉันรู้เรื่องหมดแล้วนะ เธอโดนดีแน่
น่าสงสารลุงเขาจังเลยนะหยก
ใช่ โรคภัยก็รุมเร้า แถมลูกเต้าก็ไม่เลี้ยงดูอีก
ลุงเขาไม่มีลูก เขาเป็นคนจรจัด
ใครบอกไม่มี เขามีลูก แต่เขาทิ้งลูกเขาไปตั้งแต่ลูกเขายังเล็กอยู่
บอสครับ ทำไมบอสทำอย่างนั้นล่ะครับ
พ่อ หนูลูกหมู ลูกแม่แก้วเองจ้ะ
ลูกหมู
พ่อของบอส
ตอนแรก หนูโกรธที่พ่อทิ้งหนูกับแม่ไป แต่ตอนนี้ หนูสำนึกผิดแล้วค่ะพ่อ
ลูกหมู
หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรลูกพอแล้วลูกพอแล้ว
พ่อ พ่อพ่อไม่อยู่กับหนูนะจ๊ะพ่อไม่ต้องทำงานแล้วนะ นะนะพ่อนะ
จ้าลูก
อ้าว ไม่มีอะไรแล้วไปทำงานก็ได้เดี๋ยวงานไม่เสร็จไม่ต้องกินข้าวนะ
เออเออครับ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 
ค่ะค่ะ
เขากลับเข้าไปทำงาน
ใช่ค่ะคุณออมฝีมือหนูเองค่ะ
แต่เธอ ออกจากงานไปเดี๋ยวนี้
หมายความว่ายังไงคะคุณออม อย่าบอกนะคะว่าจะไล่หนูออก
ใช่ คนจิตใจสกปรกผิดมนุษย์มนาอย่างเธอ ไม่สมควรอยู่บริษัทฉัน
คุณออมไม่นะคะ ไม่นะคะคุณออมคุณออม
ไม่ต้องมาอ้อนวอนไปขัดเกลาจิตใจเธอก่อนไป
ไม่ค่ะไม่คุณออมอย่าไล่หนูออกเลยนะคะคุณออม
มันสายไปแล้ว
ไม่ค่ะคุณออมคุณออม
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปทมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย